สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ วันนี้นักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนมาพบกับครูกิฟคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูกิฟจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนอะไร นักเรียนเห็นไหมคะว่าตอนนี้ครูกิฟอยู่ที่ไหนเอ่ย ครูกิฟอยู่ในทะเลทราย ซึ่งในทะเลทรายนักเรียนมองเห็นอะไรคะ นักเรียนเห็นต้นอะไรคะมันคือต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูว่าต้นกระบองเพชรเหล่านี้ที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ยมันจะมีการปรับตัวยังไง และไม่ใช่แค่ต้นต้นกระบองเพชรอย่างเดียวนะคะ นักเรียนยังมีพืชชนิดอื่นๆที่อยู่ในทะเลทรายแล้วสามารถปรับตัวได้ให้มันมีชีวิตรอด เดี๋ยววันนี้ครูกิฟจะพานักเรียนไปดูวิดีโอค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนดูว่ามันมีกลไกอย่างไรนะคะ ที่พืชทะเลทรายมีการปรับตัวให้มีชีวิตอยู่รอดไปดูกันเลยค่ะ
เนื่อง วันนี้พวกเราจะไปสำรวจความน่าทึ่งในทะเลทรายอันแห้งแล้ง เราเดินทางไปยังทะเลทรายโซโนรัน ซึ่งมีแคคไทมากที่สุดในโลก และเราจะพบกับสิ่งมีชีวิตที่เราไม่คาดฝัน พืชพันธุ์มากกว่าพันชนิด และสิ่งมีชีวิตมากกว่า สี่ร้อย ชนิด กลไกพิเศษใดทำให้พวกมันมีชีวิตอยู่ในทะเลทรายแห่งนี้ได้นะ
ตรงนั้นเหมือนมีฝนตกนะ
อ๋อนี่เหรอครับ
เออตรงโน้นน่ะไม่มีเลยอ่ะดูสิ
ทีมถ่ายทำมุ่งหน้าค้นหากลไกลี้ลับดังกล่าว เราหวังจะได้บันทึกช่วงเวลาที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งกลับมาชุ่มฉ่ำ เราเดินทางมาทางฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ ทะเลทรายโซโนรันตีวงล้อมรอบอ่าวแคลิฟอร์เนียเอาไว้และวางตัวระหว่างอเมริกาและเม็กซิโก ทะเลทรายกินพื้นที่มากกว่า สามแสน ตารางกิโลเมตร อุณหภูมิในฤดูร้อนพุ่งสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว จุดมุ่งหมายแรกของเราอยู่ที่คาบสมุทรบาฮาแคลิฟอร์เนียในเม็กซิโก ที่นี่เราจะได้เห็นทิวทัศน์อันโดดเด่น คือทะเลทรายที่เต็มไปด้วยต้นแคคไทและกว้างที่สุดในโลก ดูต้นแคคไทเหล่านี้สิ มันกระจายอยู่ทั่วสุดลูกหูลูกตา เป็นภาพที่น่าทึ่งยิ่งนัก แคคไทเป็นไม้ดั้งเดิมในทวีปอเมริกา หลังผ่านปลายยุคน้ำแข็ง พวกมันวิวัฒนาการตัวเองให้ทนทานต่อความแห้งแล้งได้ดี แคคไทกว่า สามร้อย สายพันธุ์เป็นไม้พื้นถิ่นที่นี่ เราเข้าไปดูที่นี่ใกล้ๆกันดีกว่า นี่คือคาดอนแคคทัส สามารถโตได้สูงถึง ยี่สิบ เมตร เป็นแคคทัสที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลำต้นขนาดใหญ่นี้คล้ายกับต้นซิโคเยีย บางต้นมีอายุยืนถึง สองร้อย ปี ในฤดูใบไม้ผลิ นกและผึ้งจะช่วยดอกของมันขยายพันธุ์จนเกิดผล ผลของมันเป็นแหล่งอาหารอันมีค่าของสัตว์ป่า แคคทัสนี้ขยายพันธุ์โดยอาศัยสัตว์ป่าพาเมล็ดพันธุ์ไปแพร่กระจาย นี่คือแคคทัสที่มีหน้าตาเหมือนเครื่องดนตรีเป่า ที่ชื่อว่าไปป์ออร์แกน แคคทัสต้นนี้ก็ออกดอกในฤดูใบไม้ผลิและให้ผลซึ่งเป็นอาหารต่อสัตว์หลายชนิด พุ่มหนามแหลมของโชยาแคคทัสพร้อมติดไปกับทุกสิ่ง มันสามารถติดกับเสื้อผ้าและรองเท้าได้แม้เกี่ยวเพียงเล็กน้อย แคคทัสนี้ขยายพันธุ์ด้วยการติดไปกับสิ่งที่เคลื่อนผ่านเช่นสัตว์ นี่ก็เป็นโชยาแคคทัสอีกชนิดหนึ่ง แต่ลักษณะที่น่าสนใจกลับไม่ใช่หนาม กระเปาะอวบน้ำนี้เต็มไปด้วยวิตามิน ซึ่งมีรสชาติเหมือนน้ำผึ้ง แคคทัสอีกชนิดหนึ่งมีผลคล้ายลูกแพร มันจึงมีชื่อว่า prickly pear cactus ผลสามารถกินได้เมื่อสุกจะเป็นสีม่วง
ว้าวดูสิ สีสวยเชียว
แปลกมากเลย
มันเต็มไปด้วยสารอาหารและมีรสเปรี้ยวหวานคล้ายกับผลกีวี
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปนี้ นักเรียนพบกลไกใดบ้างที่อยู่ในทะเลทรายของต้นกระบองเพชร ครูจะสรุปให้ง่ายๆเลย จากที่คลิปที่เราได้ดูกันเราพบกลไกการทำงานของต้นกระบองเพชรเนี่ยมีอยู่สองลักษณะนะคะ กลไกแรกก็คือกลไกการที่ต้นกระบองเพชรนะคะ นักเรียนมีการปรับตัว โดยให้ต้นของมันเนี่ยมีลำต้นที่อวบใหญ่นะคะ เพื่ออะไร เพื่อมีการเพิ่มเนื้อเยื่อในการดูดน้ำเก็บไว้ใช้นะคะ ในช่วงที่ไม่มีฝนตกนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ กระบองเพชรเนี่ยนะคะ นักเรียนมีการเปลี่ยนใบให้เป็นหนามนะคะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าบนต้นของต้นกระบองเพชรเนี่ยนะคะ นักเรียน จะไม่มีใบเลยนะคะ จะมีแต่หนามนะคะ ซึ่งหนามเหล่านี้นะคะ นักเรียนมันจะช่วยลดการคายน้ำเพื่อไม่ให้ต้นกระบองเพชรเนี่ยตายได้ค่ะ สำหรับพืชทะเลทรายไม่ใช่แค่ต้นกระบองเพชรอย่างเดียวนะคะ ยังมีพืชชนิดอื่นๆ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปรู้จักกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนที่ได้ดูวิดีโอคลิปแล้วนะคะ วันนี้ Kru Gift ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชนะคะ ที่ไม่ใช่ต้นกระบองเพชรแต่เป็นพืชชนิดอื่นๆนะคะ ที่ยังมีการปรับตัวบนพื้นทะเลทรายของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ พืชชนิดแรกก็คือพระเอกหรือนางเอกของเรานั่นเองนะคะ คือต้นกระบองเพชรนั่นเอง ลักษณะพิเศษของมันนะคะ มันจะมีหนามนะคะ หนามนี้นะคะ มันจะช่วยลดการคายน้ำให้กับต้นของมันนั่นเองค่ะ ส่วนลักษณะพิเศษนะคะ ของต้นกระบองเพชรนะคะ มันจะมีลำต้นที่อวบนะคะ นักเรียน ซึ่งลำต้นอวบนี้นะคะ มันจะนำน้ำเนี่ยเข้าไปเก็บไว้นะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพืชชนิดที่สองกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ พืชที่สองนะคะ เป็นพืชที่มีชื่อว่าต้นอะคาเซียนะคะ หรือต้น เชิงเทียนนะคะ ต้นพืชสองชนิดนี้นะคะ เราจะพบมันอยู่ในแถบแอฟริกานะคะ จะไม่พบในประเทศไทยนะคะ ซึ่งพืชสองชนิดนี้นะคะ นักเรียนมันจะมีใบและมีหนามสลับกันนะคะ ซึ่งหนามของมันเนี่ยก็จะช่วยลดการคายน้ำเหมือนต้นกระบองเพชรเลยนะคะ แต่ลักษณะใบของมันจะไม่ใช่ใบที่มีขนาดใหญ่ จะเป็นใบขนาดเล็กนะคะ ซึ่งจะช่วยลดการคายน้ำนะคะ ให้ต้นของมันเนี่ยเก็บน้ำไว้ใช้ได้ค่ะ ส่วนพืชที่สามนะคะ พืชที่สามเราเรียกมันว่าต้นนารานะคะ นักเรียนสังเกตต้นนารานะคะ จะไม่มีใบเลยนะคะ มีแต่หนามนะคะ ซึ่งหนามของมันเนี่ยจะช่วยลดการคายน้ำได้ดีมากค่ะ ทำให้ต้นนาราเนี่ยสามารถอยู่บนพื้นทะเลทรายได้ดีที่สุดนะคะ และลักษณะพิเศษของมันนะคะ อย่างที่สองนะคะ มันจะมีรากนะคะ นักเรียนซึ่งรากของมันเนี่ยสามารถชอนชัยนะคะ ลงไปในดินนะคะ เพื่อทำการดูดน้ำไว้นะคะ ในช่วงที่มีฝนตกนะคะ มันก็จะทำการดูดน้ำมาเก็บไว้ในลำต้นของมันค่ะ พืชต่อไปนะคะ เป็นพืชที่มีชื่อว่าเวลวิเซียนะคะ หรือเราเรียกมันว่าต้นปีศาจทะเลนะคะ แน่นอนเมื่อเราบอกว่ามันคือต้นปีศาจทะเลนะคะ มันก็จะอยู่ในทะเลทราย จะไม่พบในแถบประเทศไทยของเรานะคะ พืชนี้นะคะ มันมีลำต้นหนานะคะ เพื่อให้มันเนี่ยเก็บน้ำไว้ได้เยอะนะคะ และลำต้นของมันเนี่ยจะลึกลงไปในดินนะคะ โดยมีใบหนาที่ปกคลุมไว้นะคะ ใบของมันมีลักษณะเหมือนงูนะคะ หรือเหมือนปีศาจ แล้วมันก็มีความสามารถพิเศษก็คือมันเนี่ยจะมีรากที่ยาวนะคะ เพื่อทำการดูดซับน้ำฝนนะคะ เวลาฝนตกนะคะ มันก็จะทำการดูดซับน้ำฝนเนี่ยมาเก็บไว้ เพื่อให้มันเนี่ยอยู่รอดในช่วงที่ฤดูแล้งนะคะ ต่อไปค่ะ พืชสองชนิดนี้นะคะ เป็นพืชที่พบในประเทศไทยของเรานั่นเอง ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยในแถบภาคใต้เนี่ยมีการปลูกพืชชนิดนี้ขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเรียกมันว่าปาล์มน้ำมันนะคะ ปาล์มน้ำมันนะคะ ส่วนพืชที่สองนะคะ เราเรียกมันว่าอินทผลัมนะคะ สองพืชนี้เป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตลักษณะใบของมันค่ะใบของมันนะคะ จะมีลักษณะเรียวยาวนะคะ ไม่ใช่หนามนะคะ นักเรียนใบของมันเนี่ย มันออกแบบมาหรือมีกลไกพิเศษคือมีใบเรียวยาว จะไม่เป็นใบที่ใบกว้าง เหมือนพืชพืชทั่วไปนะคะ ใบเรียวยาวของมันช่วยอะไรนะคะ ช่วยลดการคายน้ำ ใบของมันเนี่ยก็ยังมีการคายน้ำ แต่ด้วยใบของมันมีขนาดเล็ก จึงทำให้มันคายน้ำได้ในปริมาณที่น้อยซึ่งสามารถทำให้มันเนี่ยไม่ต้องรดน้ำมันก็ได้ มันสามารถอยู่รอดได้ในช่วงที่ฤดูแล้งหรือว่าช่วงที่เราไม่รดน้ำมัน มันก็จะมีชีวิตอยู่รอดได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู สรุปกันเลยว่าพืชทะเลทรายเนี่ยโดยรวมมันมีกลไกพิเศษในการปรับตัวให้มันมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างไรนะคะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างแรกเลย ย้อนไปจากคลิปที่หนึ่งนะคะ พืชเนี่ยมันจะมีกลไกในการลดการคายน้ำนะคะ โดยพืชเนี่ยมันจะมีสารเคลือบขี้ผึ้งที่ใบของมันนะคะ เพื่อให้มันมีการคายน้ำที่น้อยลงในช่วงฤดูแล้งนะคะ หรือช่วงที่มันไม่มีน้ำนะคะ สองนะคะ พืชบางชนิดอย่างเช่น ต้นกระบองเพชรมันจะมีการปรับตัวให้มันเนี่ยมีลำต้นที่หนานะคะ เพื่อนำน้ำเนี่ยไปกักเก็บไว้ที่ต้นของมันเองค่ะ สามนะคะ ใบของพืชบางชนิดหรือต้นกระบองเพชรนะคะ มันจะเปลี่ยนใบให้เป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำค่ะ สี่ สี่นะคะ รากของพืชบางชนิดนะคะ ก็จะมีรากที่ยาวเพื่อใช้ในการเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนนะคะ มาเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งค่ะ ห้านะคะ การลดรูปของใบอย่างเช่นต้นปาล์มต้นอินทผลัมของเรานั่นเองนะคะ ให้มีใบขนาดเล็กลง ให้มีการคายน้ำที่น้อยลงนะคะ และสุดท้ายนะคะ พืชบางชนิดนะคะ มีการเก็บน้ำไว้ในลำต้นนะคะ อย่างเช่นต้นปีศาจทะเลต้นกระบองเพชรที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ การเรียนในวันนี้ ครูกิฟหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับตัวของพืชทะเลทราย ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนดูคลิปได้ที่ช่อง YouTube ของ Kru Gift นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Gift ต้องขอตัวนะคะ ไปรดน้ำต้นกระบองเพชรของ Kru Gift ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ